สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมมะลี Channel อีกคือเก่า แล้วมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปวัดไปสรงน้ำพระเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันบุญปีใหม่ลาวเด้อจ้าเดี๋ยวเฮาสิไปวัด <laughs> ไปสรงน้ำพระเนาะทุกคนเนาะอ่าได้คนอาจสิฮู้ว่าสรงน้ำพระเป็นหยัง <laughs> สรงน้ำพระก็คือเพิ่นเอาพระลงแล้วเฮาก็เอาน้ำหอมน้ำหยังไปสรงน้ำพระอยู่วัดนั่นแหละเนาะทุกคนนี่จ้ะกะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมและก็เข้ามาติดตามเด้อทุกคนเด้อและก็เนื่องในโอกาสวันบุญปีใหม่ลาวหรือวันสงกรานต์นั่นเองเนาะก็ขอให้พอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเดินทางปลอดภัยทุกๆคนเด้อ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้อ้าว ร้าน นี่จ้าทุกคนเอามาหอดวัดเป็นที่เรียบร้อยนั่งเนี่ยมากองเนี่ย
เออทางช่วงภาษาเฮาว่าเฮาแล้วก็ เออทำคารวะเนาะบุคคลแล้วแล้ว
จ้า หอดวัดเด้อเด้
เออแล้วก็ว่าทำถวาย
อนั่งเนาะ เดี๋ยวเราเตรียมไป
เออน้ำอบน้ำหอมแล้วแล้วเนาะ
สรงน้ำพระด้วยเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มแล้วไป เริ่มแล้วเริ่มแล้วสรงน้ำพระเริ่มแล้วเด้อนี่
ได้ เฮ็ด กินยอข้าวย่อเข่าได้เมื่อนังเมื่อกล่าวคือเก่าเกิด
ร้านร้านจับร้านนะครับจะมา นี่
คืออนุตานัง
นี่จ้า
ถ้าว่าเฮาเป็นคนเฒ่า
อันนี้ร้าน
เ
อันนี้ร้านจ้าเงียบแน่
กิดขึ้น
นี่จ้า
ตกในระหว่างนี้เด้อกามหาคุณเจ้าพระ
อันนั้นอยู่เทิง
แล้วก็ให้กินไก่ของที่เสียไปแล้วเป็นขึ้นได้เป็น
บัตรเพิ่นเฮ็ดว่าทันแล้วเนาะมันก็เลยอันนี้อันนี้จ้า
เออของที่เสียไปแล้วเป็นขึ้นดีที่หลังได้ทันทีอ่าเนาะ
อันนี้ร้านร้านร้านกับผู้สาวคันทดี
เขาสู่วัด ทั้งเสียงเทวาจันทีทั้งหลายจะ
นี่ร้านนะเจ้าไปใส่
ผู้ข้าเขาจากหน้าโพผู้เราตั้งที่สี่เป็นการที่ว่าพระเวทเดินป่าเนาะเออ
นะ เยอะ ยังน่ะ
ที่ว่าเออของผู้ถูกแล้ว
มาเลยที่ไป พากันทดีกันไปเลย
ให้ตั้งโศกเสียงซี่เสียงสตาวาสนาปีใหม่เดือนใหม่ฟ้าใหม่เป็นจังได
เนี่ยเขาขาวไปดำดังเนาะทุกคน
เออก็จะได้พร
นี่จ้า
แห้งเนาะของ
ทำไมวัดไปวัด
เรื่องให้ได้เห็นของเป๋าของยังได้พยาเด้อ
ร้านเห็นเมียโกะเนาะพุ่น
เออการที่เก่าเนาะ
พุ่นตรงเอาน้ำพาอยู่ทางดุมมันทุกคน
เออการที่เก่า อาเด้อเป็นไงเด้อ
นี่จ้า
อ่านสู่ฟังแต่เด้อเป็นไงเด้ออดทนเนาะเออเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อหาเมื่อใดก็สิดีเนาะเออ
เดี๋ยวเขาไปส่ง
คำเสียไปแล้วก็สิได้คืนเออเมื่อหนาคนละเอออดสาเงียเนาะเออกินขิงปลาคาเอออดสากินน้ำท่าตานาอ่อนเมื่อหนาหาสิหวาน
บ่ ปลดกับปลดติ ปลดทันแน่นอนเออกูก็ลืมไป
การที่สิบเอ็ดถือพระบรมเจ้าสดใสพญาใหญ่แถวสององค์ลอยพระเขาได้เกดึงของที่พระพอเจ้าต้นเสือสินไส้มีมากมายกายกองไทยเอาลานไว้
แม่เฮา
ผ้าเมียนของเรือหล่นกินเอาจนตลอดเนาะเออ ท้องแตกถือใต้จ่อยหย่อนกิน ตกมาหอนระวังนี่ระวังอย่ากินหลายเด้อแมวเด้อลูกประหยัดอยากต้องแก้สัมภาษณ์ได้ใดอย่าได้กังวลสิบเอ็ดนะ
มายืนอยู่พี่นานฮะ
เออการที่สิบเอ็ดเนี่ยกินหลายท้องแตกได้เออลูกจักประหยัดเนาะประหยัดเงินประหยัดคำเออกินพอประมาณ อาการที่สิบเนาะเดี๋ยว เออการที่สิบ เออการที่สิบ
นานนานนาน นานกับโกะ
กันที่สิบ
ร้านเลยร้าน ร้านอยู่หลัง
กันที่เก่า เออกันที่เก่าเด้อกันที่สิบเอ็ดได้แล้วให้ถือกันที่สิบเอ็ดเออ กันที่สิบ เออกันที่สิบเนาะ ถือมือเกิดทำหาคุณ
ตรงอานาม
เป็นกุศลบ่เขาเทวนา
แบบทรงน้ำผาเนาะ <laughs> ร้านหน่อยก็นั่งน้ำ
เทว เทียเตียตู้เทียนเตปาบริคุณบ่ขอเขามา
เอาแสงขึ้นได้ว่าหนึ่งในบ่เห็นหุงพอดีนี่
ฮะ
เอ
โอ้ยโอ้ยจะมาเหมือจักระ
เอออนุโมทนาเด้อเออ
นี่แหละมันบ่แสงขึ้นพอดี
ได้
กันที่สิบเนาะ
ตรงเลยไหมเอามือตรงอยู่พี่นะ
มีกันที่เก้า
อยู่สีใด
เอามือตรงไหม
กันที่ห้าบ่
เดี๋ยวนี้มาตรงอยู่พี่
เออ
มีสังขึ้นมาได้แต่แอบอีสังเบกขึ้นมาเนี่ย
ตามกันที่ห้าอ่านสู่ฟัง
บัดออกในตี
ตรงตรง
กันที่หาถือธรรม
เด็กอยู่ตรง
เปียกก็เดี๋ยว
โนเถาได้เฮียนได้แง่กล่าวในที่เขาสูงงามสื่ออานิ
ดูดด้งบ่พอโกของเจ้าเนี่ย
แล้วมันไปเฮ็ดหยังสาวแสงเห็นพอดี
ปตาน้อยธรรมโนเป็นคนเฒ่าเมื่อเราเป็นคนหนุ่ม
หน้าผีมานางน้ำหนอง
นี่
ถ้าตัวเงินเงิน
ตรง จะถ่ายรูปมั้ง
สื่อใจตกอยู่ในระหว่างนี้เลิศชามหาคุณโทสติยินย่อปราบมาได้ทีกาขอที่เสียไปแล้ว
เอาของเจ้ามันดูดขึ้นหรือดูดลงเอาแสงฮะ
เออกันที่หา
ฮะ
เอาแสงเอาแสงขึ้น
เนาะขอที่เจริญ
แสงสว่างบ่
ให้เราเนี่ย
คุณกันหลายหลายเด้อเออ
มีพอดี ปิดจะเบิดเด้อ
ผ่าห้าหนึ่งเลิกไปทางโพ
ไป
นี่เล็กหน่อยตรงเอาบอกได้ได้เลย
อาปัสโลกันถือได้บังได้ถือเขาผู้อยู่ไพ่
หมุนด้านไปเดี๋ยว
ถามถึงว่าเจ็บไข้วัดใดผู้คอโซบาบ่เห็นเย็น
มือนี่
เจ็บเป็นอินทาศิลาไทย
จะหมุนตรงเอาน้ำ
กันถือเป็นพระ
โอ้ยมอสนั่นเปียกเลย
สนอง อาทิตย์
เปียกก็แล้วเอ้า
ใจต้องประทับใจตาจะ
ใจ
อ่าคงผู้สู่เย็นเนาะชีวิตเฮาสิได้รุ่งเรืองราบรื่น
เออตอนนี้เขาส่งน้ำพาเดียวเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนี่ยเขาไป
เอ่อ
ตบกล่องขี้ทรายอุ้ยแดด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 
มีความรุ่งเรืองเป็น ใช่เนาะเพื่อนั่งถือเสียงตะเวนมันจะเหลืองรุ่งเรือง
เดี๋ยวเขาไปตบกล่องมาถ่ายกันเด้อ นี่ดิ
เออถ้าผู้ใดเนาะได้ยินเสียงของประธานชาติเป็นว่าแจกสร้าง
มาทุกคน จะ มาตบโอ้ยยางก่อนแดดแดดแดดยางเปล่า
เออสิได้ ทางยามจะราบรื่นเนาะเกิดเงินค่า
บรรยากาศการตบกล่องประถ่ายของเฮาเนาะทุกคนนี่
เอ่อแม้ว่ามันจะน้อยเงินมันหลายเงินคำขึ้นมานับบ่ได้เออฉะนั้นอานิสงส์ก็หลายเนาะเออผู้ใดเนาะจะเชิงบ่ป่าทุกคนเอากันที่สามได้เดี๋ยวเด้อพระจับถือใจกันสื่อธนาคารสื่อมุกกษัตริย์ไทยนอกษัตริย์โร
อู้ปุดปัดปัด ไปปั่น นี่ไปปั่นบ่ ไปปั่นบ่ไหม
อุ้ยหมุดมาแต่
จับ ท่านมา
แอดแอดร้านมีหมุดแอดร้านบนร้านยืนมีหมุด
ได้บริจาคแก่เจ้า
ฮันเดท่านนั่นแหละเอาออกมาอุ้ย
เออบำเพ็ญกุศล
บอนเจ้าแห่งมีเอื่อย
โมทนาบริจาคบุญกุศลไปให้
ยังบอกสันยังบอก
เน้นว่าครบเลย
ยังบอกมุดมุดมุด
สามเนาะดีหลายเด้อเด้อเออปกคุมซุ่มเย็นผาไม่เดือนไม่เอ่อพุทธศาสนา
ใส่ มึงเบิ่งตากำหายเด้อ มึงตากำ
หมดก็หมดครบร้านเลย
หมดกัด หมดกัดหลาน
อายุที่สิบ ถือมืออินทาธิราชัยซึ่งเขตเป็นพานมนขอเอานางยิงมาที่ไปนอนตอนสนององค์กษัตริย์ไทยสันตาโล
ได้บ่ ได้บ่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการก่อกองทรายเฮานั่นเนาะทุกคน
อ่า อ่าโมจะมามาตบเอ่อหรือว่าผู้ใด้
ไอ
อ่าอยากเห็นกล้องในให้พูดถึงซอยกัน
ทางนั้นเนาะทุกคน
เออเฮ็ดจังไดมันสิจบสิงามก็
จ้า นี่เนาะทุกคน
เบิ่งเอาเด้อเด้อเออเฮ็ดช่วยกันเนาะ
ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเนาะ
สามัคคีกันไว้
สมบัติแหละ
อันนี้ผู้สาว
เออเรื่องน้อยเรือได้ไฟตกเนาะ
นั่นก็สมบัติ
สาวกันตัวดีนี่บริโกเอาหยังก็เอาแต่กล่องสมบัติอย่างเดียว
น้ำ เดียว เนาะเออสามัคคีกันเออเป็นตัวกันเนาะจับซอยกันตรงซอยกัน
นี่ร้านสาวเขาก็ไปยืนเบิ่งเขากออยู่ฝุ่นทุกคน
จบ เออแต่ละคนก็น่าจบการงานเอ่อการเฮ็
นี
กำแพงกำแพงสมบัติ
ดการทำ
กำแพงอย่างกำแพงสมบัติ
จบ
แพงสมบัติทำสุดเนาะ
เจริญสุขเจริญพร นำล้างอ่า อ่ามาส่งพระพุทธรูปได้เด้อเด้อเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ได้
เออ นี่ร้านสาวก็สิไปกอคือกัน <laughs> กอให้ร้านเนี่ยสักคำ
อ่า
ร้านเห็ดงามเว้ย
กอให้ร้านเนี่ย
หลังจากทรงพระพุทธรูปแล้วเนาะอยาก
ร้านจะมาเห็ดงาม
เอ้ย
เรียนใหม่เออเขามาได้เนาะ
นะ นี่ตะกะตักแบบนี้ตีบางสาวตักให้เด้อ
อ่าเพื่อเป็นการ
ตักแบบนี้
อ่าลอง
ดีแล้วแกก็กอเอาตัก
ปีใหม่เดือนใหม่ชีวิตเฮาสิดำเนินไปในทิศทางใด
นี่เรื่องกองสมบัติ
กองสมบัติอีกแล้ว
อันใดดีก็
เอาโทรศัพท์มาใส่
ไปในด้านนั้น
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ร้านเนี่ยมากองร้านร้าน
ตอนนี้ร้านเรา ถ่ายวิดีโอ
ช่วง
ตอนอ้ายไอ้หัว
เอาเอา เอาร้านเอาร้านถ่ายร้านก่อน
หัวนะจ๊ะ
ถ่ายร้านก่อน
ร้านเรากับตัวนี้ใส่แบบนี้เนาะ
ของพระพุทธเจ้า
ร้านมาพอใจกับแบต
ก็กอง
ใส่
อันนี้ก็
เอาเอาในที่
กองกีไซของเราของเขาหอย
ผู้ใดเนาะ
มา
แอบอ้างซื่อ
เอ่อมักสร้าง
แม่
คุณกองกองกีไซเฮาบ่มีอีหยังบ่ได้เอาถูกเอาเทียนเอาปักอีหยัง
คุณทำบุญเขาคุณงามความดีเออ อันนี้ก็
เอากำแพง
ของเขา
โตเทียนให้ชีวิตเฮา
อ่า ตอนนี้ร้านเฮาก็กอคือกันเด้อทุกคน
อ่าเจริญรุ่งเรืองราบรื่น อาเจริญพรตั้งเว้าธรรมจบเป็นที่ถือของ
กอคือกันว่าหนังบ่ บ่
กำแพงเฮา
สิ่งสิทธิ์ในอะไร
หลังจากที่เขากอแล้วเฮาก็สิมากอของเขาเองเนาะทุกคน
สมดังมโนหวัง หรือว่าเพศภัยหยังจะได้มีมาปองปีใหม่เดือนใหม่กะใหม่เจริญรุ่งเรืองเนาะเออ
กอนี่ นางมากอใส่สาวเนี่ย อยากได้แบบได้ก็กอเอาโดด
ดีร่ำรวยเออนอนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้
บาสุกเหรอ
อืมสุกจนเบิดแหละเด็กน้อยมันกินบางเว้นนี่
เงินแสนเนาะแบเงินมาให้ได้แก้วมณีโซ่โสดหายได้มาพาน
อืมถึงเหรียญก่อน บัดใหม่
นอนรับฝันดี
หมอก
เอากอกอไปกอกอกอได้กับกอ
ฝันเห็นเด็กสามโตสี่โตห้าโตหกโตขึ้นไป
จนมาหมอออกอยู่
แฮงโม
อันนี้ร้านเฮากับกอคือกันกอวะน่ะ
เออ อ่าเจริญสุข
เสียผมซื่อ
นั่งจะกอกองขี้สายบ่ล่ะ
เจริญพรเนาะ
กอคือสาวนี่มา มากอคือสาวนี่มา <laughs> กอกันเด้อแป๊บนึง เฮาสิเอาจะกอง นั่งกอซอยสาวเนี่ย
ตองเข้าไป ไม่ได้ดอกไม้ ไม่ก็จะไม่แย่ มาอันเดียวกูเอามา
อืมพ่อเดี๋ยวทำนี่
ตาย
ว่าว่า
เจริญพรเจริญเนาะ
จะว่า
นี่พ่อ
เงินโคตร
ฟังแล้ว
บ่ต้องส่งบ่ดีเงิน
นี่
บ้านเฮีย
โคตรมึงอะ
เอ่อเพราะว่าพิธีของเราที่มีอีกแค่นี้
แล้วแล้วทุกคนกองขี้ทรายเฮานี่
มหาสร้าง
อ่า
พร คนญาติโยมผู้ใดบ่กล้า
ไป พอแล้ว
ใจดี
อืม
นี่จ้าทุกคน
พักกันแล้วเดี๋ยว
ก็ก็ก็กี่ไส้เดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี้ก็ดีวนอยู่
อุ้ยร้านร้าน ร้านจะขึ้นไปหมุน
สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามเด้อกะปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีมันๆเฮงๆรวยๆเด้อทุกคนเด้อร้านตอนนี้ ตอนนี้เฮานะ เราเข้า
ร้านบัว
สบายดีเด้อทุกคนไปกันเด้อบ๊ายบาย
สบายดีทุกคนบ๊ายบาย